พี่ตัวขาขออนุญาตให้ทางพี่ตัวแนะนำก่อนว่า ITNS ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อเราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับระบบสื่อสารนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
สั้นๆครับครับผม
อ่าโอเคสัดส่วนในส่วนของการให้บริการของเรามีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีระบบของตัวเอ่อระบบโครงข่ายคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือการเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์เข้าหากันเนี่ยนะครับแล้วก็ระบบสื่อสารนะครับ
อืม
นะครับรวมถึงระบบโทรศัพท์นะครับระบบ wireless LAN นะครับแล้วก็ระบบ
ค่ะ
infrastructure อื่นๆนะครับครับผม
ค่ะ อ่ะอ่าฮะทีนี้พูดถึงผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาหน่อยค่ะรายได้กำไรเราเป็นยังไงบ้างคะพี่ตัว
คือเนื่องจากว่าผลประกอบการนะครับก็คือของ quarter หนึ่งนะครับผลประกอบการเราลดลงไปเล็กน้อยนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมค่ะค่ะ
นะครับเมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะอันนี้มันเกิดจากอะไรยังไงอะคะพี่
ก็คือว่าภาพภาพรวมๆนะครับก็เกิดจากว่านะครับเราขยายฐานลูกค้านะครับออกไปที่ลูกค้าใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระบบที่เรารับมาใหม่เนี่ยมันเป็นระบบที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำตัวผลประกอบการหรือว่ากำไรเนี่ยนะครับเราเลยทำได้ค่อนข้างจะจะไม่ได้ไม่ได้ตามมาตรฐานที่เราเคยทำนะครับแต่เมื่อเทียบกับตัวดูจากตัวยอดขายเนี่ยยอดขายเราเยอะขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าผลประกอบการที่ออกมากลับกลายเป็นว่าผลประกอบการมาเราติดลบไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ quarter ของ quarter ของปีที่แล้วครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับก็เกิดจากการขยายลูกค้าของเราเองเนี่ยนะครับขยายไปยังฐานลูกค้าใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็ตัวของนะครับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับทีมงานขายเมื่อเทียบกับ quarter ที่แล้วนะครับเพราะเรารับทีมงานขายเข้ามาเพิ่มด้วยครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ในในไตรมาสสองหรือว่าช่วงต่อจากนี้มันจะสามารถกลับมา roll up หรือว่ากลับมาเติบโตได้กว่าไตรมาสหนึ่งไหมคะ
นะครับก็คือจากตัวนะครับ backlog ที่เรามีนะครับ backlog ที่เรามีตอนนี้นะครับเรามีอยู่ประมาณสัก นะครับประมาณหกเรารับเพิ่มมานะครับเมื่อตอนสิ้นปีเรา present ว่าเรามี backlog อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามี backlog อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับ
อืม
ใน quarter สองเองเราคาดการณ์ว่านะครับเราคาดการณ์ว่าเราจะรับรู้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเราจะรับรู้จาก backlog ที่เรามีอยู่นะเราจะรับรู้ไปประมาณสักเกือบห้าร้อยล้าน
อืม
นะครับรวมรวมจาก quarter หนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับก็คือที่เราเคย
ค่ะ
present ไว้ก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมอยู่ประมาณว่าเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับตัวผลประกอบการนะครับผลประกอบการตัวกำไรเนี่ยนะครับเราก็ยังมั่นใจว่านะครับ เราเนี่ยนะครับสามารถเข้าเป้าได้นะครับในสิ่งที่เราเคยพูดไว้นะครับและโอเคมาดูผลประกอบการใน quarter สองนะครับ quarter สองเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราน่าจะเมื่อเทียบจาก quarter quarter ที่แล้วนะครับเรามั่นใจว่าเราปิดบวกแน่ๆครับตอนนี้เรามี backlog ที่เราจะรับรู้นะครับใน quarter สองนะครับ
ค่ะ
ก็คือใกล้เคียงของ quarter หนึ่งแต่ว่าผลประกอบการจะออกมาเนี่ยดีกว่าเพราะว่า ใน quarter สองเนี่ยเรามีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเราเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับ
อืม ค่ะค่ะในแง่ของ backlog ที่มีอยู่อะค่ะตอนนี้งานมันเป็นงานเอ่อกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
ก็คือส่วนมากเป็นงานเอกชนครับ
อืมลูกค้าเอกชน
ครับผม
demand เป็นยังไงตอนนี้เยอะไหมคะ
ลูกค้าเอกชนตอนนี้ก็คือว่ามี demand ค่อนข้างจะเยอะครับ
อือฮึอือฮึแล้วเรามีแผนในการ
ครับแต่ว่าระบบที่เรา ครับระบบที่เรารับมาเนี่ยนะครับก็คือนะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นหลักสิบยี่สิบล้านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรามีลูกค้าอยู่หลายรายเองที่จะรับรู้ใน quarter สองเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับเราก็คาดการณ์ว่าเราเข้าเป้าแน่นอนครับให้ความมั่นใจกับนักลงทุนได้เลยครับ
อ๋อค่ะโอเคทีนี้มองในอุตสาหกรรมในส่วนที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะพี่ตัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับใน quarter หนึ่งเนี่ยนะครับใน quarter หนึ่งเองเนี่ยในตัวอุตสาหกรรมเองเมื่อเทียบกับบริษัทหลายบริษัทที่อยู่ในตลาดเหมือนกันเนี่ยนะครับ นะครับส่วนมากแล้วถ้าดูจากผลประกอบการของบริษัทอื่นด้วยนะครับก็จะมีติดลบส่วนมากจะไปทางติดลบ ลบลบเมื่อเทียบ quarter กับ to quarter นะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนมากจะไปทางติดลบแต่ว่าเราเนี่ยก็ลบลงไปแต่เราลบลบลงไปเล็กน้อยครับ
อืม
แต่ว่าผลรวมของภาคอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในเชิงบวกครับ นะครับดูจาก backlog ดูอะไรต่างๆที่บริษัทที่มีอยู่เนี่ยครับผลประกอบการก็น่าจะออกมาเป็นบวกอยู่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
โอเคอันนี้ก็คือภาพรวมอุตสาหกรรมทีนี้ถามในก้าวต่อไปของ ITNS เราจะเห็นภาพการลงทุนหรือว่าการไปขยายธุรกิจส่วนไหนยังไงบ้างคะต่อจากนี้
นะครับคือเอ่อเดี๋ยวเอ่อนะครับเราก็จะมีเกี่ยวกับพวก Cyber Security นะครับ
อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ตัว พี ดี พี เอ นะครับที่เราจะรับการไปรับตรวจสอบเกี่ยวกับระบบ Security ภายในองค์กรอะไรเงี้ยฮะ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะประกาศออกมาอีกทีนึงครับนะครับเดี๋ยวกำลังเรากำลังทำแพ็กเกจอยู่น่าจะน่าจะสักไม่เกินสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าเลยครับเดี๋ยวเราก็จะประกาศออกมาแล้วครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดการณ์ว่าในส่วนนี้เราก็น่าจะขยายตลาดตรงนี้ของตัว Cyber Security ออกไปเพิ่มมากขึ้นนอกจากตัว Network Infrastructure ที่เราเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรครับเอ่อมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอือหืออือหือคือก่อนหน้านี้
ครับผม
ITNS เราไม่ได้ทำในส่วนของไซเบอร์เลยถูกต้องไหมคะ
เราทำครับแต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำให้เขาเรียกอะไรครับเราไม่ได้ทำไป
อืม
เอ่อเรายังไม่ได้มีเต็มระบบ นะครับแต่ว่าก้าวต่อไปอย่างนี้นะครับเราจะทำเอ่อจะทำพยายามพยายามด้วยกันนะครับจะพยายามทำให้เต็มระบบครับ
ค่ะ อื
นะครับคาดการณ์ว่าเต็มระบบเนี่ยคาดการณ์ว่า
ม
ภายในสิ้นปีเนี่ยนะครับเราจะทำไปถึงตัว ซอค ด้วยครับ
อืมค่ะค่ะพี่ตัวช่วยฉายภาพในส่วนของกลุ่มลูกค้า Cyber Security ที่เราจะขยายไปหน่อยเป็นแบบไหนและตลาดเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือทุกๆองค์กรตอนนี้นะครับก็คือว่าตัวอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยเข้าไปถึงทุกๆองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆทุกๆองค์กรเองเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับก็คือมันมีการเขาเรียกว่าอะไรมันมีแฮกเกอร์นะครับที่จะคอยจะขโมยข้อมูลของเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
หนึ่งก็คือขโมยข้อมูลนะครับสองก็คือนะครับนอกจากขโมยข้อมูลไปแล้วก็จะเรียกค่าไถ่ข้อมูล
ค่ะ
นะครับหรือว่าแฮกมาทางอีเมลนะครับซึ่งพวกนี้นะครับทุกๆองค์กรตอนนี้มีปัญหาหมดนะครับแต่ว่านะครับตอนนี้ก็คือมีบริษัทที่รับ เป็นตัว SOC นะครับเป็น Security Operation Center เนี่ยครับอยู่หลายบริษัทแต่ว่า
ค่ะ
องค์กรบางองค์กรเนี่ยเข้าไม่ถึง ตัว SOC เพราะว่า
อือฮึ
SOC เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะครับเราจะทำระบบตรวจสอบขึ้นมาก่อนนะครับว่า ในภายองค์กรของคุณเนี่ยคุณมีเนี่ยตัว Security เนี่ยอยู่ในระดับไหนเราจะให้เป็น scorecard นะครับเป็น
อืม
Security Scorecard จากนั้นเองเนี่ยนะครับก็มาวิเคราะห์ดูว่าเรามีช่องโหว่อะไรบ้างนะครับเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับแล้วเราก็จะเข้าไป
ค่ะ
consult นะครับ นะครับถ้าดูว่าไม่มีระบบระบบเรามีดีอยู่แล้วทุกอย่างสมบูรณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องทำต่อนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าดูแล้วระบบเรามีช่องโหว่นะครับก็ตอนนั้นนะครับเราก็คือจะรับไป
อืม
consult ต่อนะครับแล้วก็รวมถึงตัวอุปกรณ์ที่เราจะไปลงเพิ่มเพื่อให้กับทางองค์กรใช้ด้วยนะครับอาจเป็นลักษณะการเช่าด้วยนะครับอันนี้นะครับที่เราคิดไว้เป็นแผนขั้นต่อไปครับ
อืม อืมค่ะค่ะทีนี้จากแผนตรงนี้มันจะ <clears throat> ช่วยเสริมให้ ITNS เราภาพเป็นยังไงบ้าง ในอนาคต
ครับผม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อตัวตัวตัวแนวความคิดของผมเองนะครับผมคิดว่าองค์กรทุกองค์กรตอนนี้นะครับเรื่อง Cyber Security เนี่ยนะครับผมว่าเข้าไปถึงทุกๆองค์กรเลยควรจะเข้าไปถึงทุกๆองค์กรเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่นอกจากกฎหมายเรื่อง พี ดี พี เอ แล้วเนี่ยนะครับหรือกฎหมายอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับหรือรวมถึงการเรียกค่าไถ่เองเนี่ยนะครับทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากแต่ว่าตัว ITNS เองเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากเราเข้าตลาดแล้วเราก็คิดว่าเรามีศักยภาพ
ค่ะ อืม
เรามีเงินทุนนะครับเรามีความพร้อมหลายๆด้านนะครับที่จะทำตรงนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็นะครับทุกๆองค์กรจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะครับเราจะทำราคาให้เป็นราคาค่อนข้างจะถูก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเราให้เช่าต่อด้วยอันนี้จะเป็น recurring นะครับให้กับบริษัทตัว
ค่ะ
ITNS เองเนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าให้กับตัวบริษัทได้ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะตอนนี้เราอยากให้ลูกค้าเองเนี่ยนะครับรู้จักตัว ITNS เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกๆองค์กรเองตอนนี้นะครับ นะครับก็คือมีใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับตัว security หรือตัว network infrastructure นะครับแต่ว่าตัว ITNS เองเนี่ยอาจจะเข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับเพราะรายชื่อลูกค้าเราปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสักร้อยกว่าราย
ค่ะ
นะครับถ้าเราขยายข้อมูลฐานข้อมูลลูกค้าของเราไปได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ นะครับสักประมาณห้าร้อยรายนะครับเราก็เชื่อว่าจะสร้างศักยภาพแล้วก็ผลประกอบการที่ดีกับตัวบริษัทและความยั่งยืนให้กับตัวบริษัทด้วยครับ
อื มอ่ะโอเคพอจะมองเห็นภาพทีนี้ถามในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนหน่อยค่ะพี่ตัวตรงนี้โครงการเรามีระยะเวลาแบบไหนยังไงแล้วจะใช้เงินเท่าไหร่คะ
เอ่อ โครงการนี้นะครับ นะครับ ระยะเวลาเริ่มขั้นต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
โอเคเห็นว่าน่าจะเริ่มสิบห้าพฤษภาคมนี้ก็คือวันจันทร์นี้แล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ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 
อ่าฮะอ่าฮะโอเคเนาะการซื้อหุ้นคืนครั้งนี้น่าจะใช้วงเงินประมาณ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ใช่ไหมคะพี่ตัว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่ะโอเค ทำไมเราถึงมีแผนการซื้อหุ้นคืนนะคะพี่
ครับผมก็เราก็มองว่านะครับก็คือเอ่อ เดี๋ยวผมขอยืนยันกับนักลงทุนเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อหุ้น ITNS เนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปลายเดือน นะครับปลายเดือนที่แล้วถึงต้นเดือนนะครับก็คือหุ้น ITNS เนี่ยนะครับเอ่อตกลงมาจาก เอ่อผมมีความคิดว่ามันตกลงมาจากความเป็นจริงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ
ค่ะค่ะ
อาจจะมีการนักลงทุนเองเนี่ยนะครับอาจจะมีการการคิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรของตัว ITNS เอง นะครับนะครับผมขอยืนยันก่อนนะครับว่าจุดมุ่งหมายของตัว
ค่ะ
ITNS เองเนี่ยนะครับยังอยู่เหมือนเดิม นะครับรวมถึงผู้ถือหุ้นนะครับ
อืมค่ะ
ใหญ่ทั้งหมดนะครับของตัว ITNS เองเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับในจำนวนเนี่ยมีครบอยู่อย่างนะครับเพราะฉะนั้นตัว
อืม
ITNS เองเนี่ยคือผมให้มั่นใจนักลงทุนทุกๆคนทุกท่านก่อนนะครับว่าตัว ITNS เองเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะเติบโตต่อไป นะครับในตลาดที่เป็นตัว
ค่ะ
Network Infrastructure เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยให้ความมั่นใจไว้ว่านะครับเรายังทำต่อครับเรายังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำ ITNS เนี่ยนะครับ ให้ไปอยู่ในในในจุดที่มันใหญ่กว่านี้แล้วก็เติบโตได้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะอ่าโอเคค่ะวันนี้
ครับ ก็คือการซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะครับก็คือว่าเรามองว่านะครับมูลค่าในกระดาษใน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 กระดาษตอนนี้นะครับมันต่ำกว่าความเป็นจริงมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยเตรียมวงเงินไว้นะครับประมาณ สามสิบแปดจุดห้า ล้านบาทนะครับไว้ซื้อหุ้นคืน นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องมองถึงตัวตลาดเป็นหลักด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อ่าฮะโอเคค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้สุดท้ายอยากให้พี่ตัวฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับผมก็คือนะครับก็คือตอนนี้ตลาดมันผันผวนนะครับโดยเฉพาะหุ้นในจีนเองเนี่ยก็มีความผันผวนด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังขอยืนยันว่านะครับเรานะครับตัว ITNS เองและบุคลากรทั้งหมดนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะนะครับนำตัว ITNS เองเนี่ยนะครับให้เจริญเติบโตมากกว่าที่ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับนะครับเราก็เราเรามองภาพไปถึง สามถึงห้า ปีนะครับว่าเราจะเติบโตนะครับแม้ว่าตลาดจะผันผวนขนาดไหนนะครับแต่ว่าผลประกอบการของเรานะครับเราก็ยังมั่นใจว่าเราอยากให้ผลประกอบการที่ดีกับนักลงทุนนะครับ
อืม
แล้วก็ฝากถึงนักลงทุนนะครับว่านะครับ นะครับว่าการเติบโตนะครับของเราเนี่ยนะครับเราจะเติบโตทุกๆปีนะครับยังมีความมั่นใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมอง ITNS เองเนี่ยก็มองให้ยาวๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางพี่ตัวมากๆเลยนะคะที่พูดคุยกับบอลในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ